หน้าประตูครับนึกถึงครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันสักหน่อย
เริ่มแล้วครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจคุณหมอของเรากันด้วยครับผม Clap your hand ไพโซ Mister Giant Crocodile Man Oh, one man show today.
นี่ครับ โชว์ช้างครับ ซาฟารี ปาร์คที่กาญจนบุรี
Alone show you. It's okay, people. Now just moment please, Mister Giant Crocodile Man clear crocodile. Take crocodile on the blue show already. Show you start show. Oh, one by one crocodile show.
ดุนะ
Be careful. Now just moment please, anybody. จระเข้ขึ้นลานแสดงครับ เราก็มาทำความรู้จักกันนิดนึงครับ จระเข้มีหลายสายพันธุ์ครับผมท่านผู้ชมครับ พอรู้จักกันดีครับ นั่นก็คือสายพันธุ์น้ำเค็มครับ และน้ำจืดนั่นเอง Number one crocodile name Lina,
ตัวใหญ่
twelve year old. Number two name Shogun, fourteen year. ฝึกสอนได้ครับผมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าสัญชาตญาณจระเข้เป็นสัตว์ชนิดที่ดุร้ายครับ โอ้ big crocodile สายพันธุ์ลูกผสมครับผมท่านผู้ชมครับ ระหว่างน้ำจืดและน้ำเค็มครับ บ้านเราเรียกกันว่าน้ำกร่อยหมอจับมาปล่อยโชว์ในน้ำประปาครับ Name Harry, twenty-seven year old, three hundred fifty kilo, four ways. From Kenya, not from Thailand, have alone in Kanchanaburi. เอาละครับผมค่อยๆไล่ขึ้นมาครับ
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มาก โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห
Stop.
อือหือ
โอ เค ไม่พอครับ number four.
อีกตัว โอ้
A little bit. Stop.
โอเค Clap your hand ไพโซ อ่า ขึ้นมาครบกันแล้วครับผมท่านผู้ชม โอเค ready show you you see first show Mister Giant me show you check crocodile dangerous and not สมคิด crocodile name very danger. Open check ด้วยหมอดูปะครับ My gosh, very dangerous. It's okay, you see first show hand. Yes. ฟันใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติ Open. How many finger? Wow. Paiso, clap your hand, everybody, please. Cheer, cheer. Okay, ready, show. พลิกซ้ายพลิกขวาโอ้ How many finger? Good luck. Clap your hand, Paiso, everybody, please. Oh, เจียเจียนี่ Show. พลิกซ้ายพลิกขวาเซ
โอ้โห
โอ้ no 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 again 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 again. One more time. 你看，你看，再来。Yes. เอาละครับ Are you ready? Show. เอ้ยพลิกซ้ายพลิกขวาเซ Oh my God. How many finger? Good luck. Clap your hand, Paiso, everybody, please. Oh เชียร์เชียร์นี่สวนสัตว์เปิด เดี๋ยววันนี้ดูหมอเราจะขึ้นไปเซลฟี่บนหลังจระเข้โชว์ครับไปไถนาที่ไหนหมอ เอาละครับ let's go โอ้ Clap your hand bye bye โอ้
อ่ะ เออ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวหมอ อยากได้เด็กๆสอนท้ายสักคนป่ะ อ่า everybody you want to try one person อ่า มีไหมครับผม น้องๆ คนไหนดื้อส่งมาหน่อยเร็วอ่า Try no It's okay joking clap your hand เอาละครับผมจับตามองให้ดีท่านผู้ชมครับ
โอ้
ผมทำสมาธิในการเคารพ เอาละครับ ดูกันให้ดีๆครับ โอ้โห ช้อนหน้าจระเข้ขึ้นมาครับผมท่านผู้ชม
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
ซ้ายขวาไปไป
อืม
โอ้ my god ดูกันครับ เอ้ยชื่อโอ้
โอ้ย
Be careful ผู้เยาว์ครับ เอาละครับ จับตามองให้ดี
โอ้โห
ชื่
อื้อหือ โอ้ โอ้ย โอ้ยอะ โอ้โห
โอ้ no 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 เป็นไงหมอ ว้าว very Everybody you want to try? No, don't try. โอ้ <laughs> โอเคขอบคุณได้ทางดูกันครับผมท่านผู้ชมครับเสือโทเอ้ย
โอ้ย
เคาะลานเคาะบนบนโชว์ให้หยิบขึ้นมาย้อย
โอ้โห
Yes โอ้โห เอาปรบมือเป็นกำลังใจกันอีกครั้งครับผมท่านผู้ชมน้องๆครับ โอ้ my god นี่แหละครับผมท่านผู้ชมครับลิ้นจระเข้เราเรียกกันว่าพังผืดติดอยู่ความกล้าหาญของเขา กล้าลงไปเสี่ยงอันตรายครับจับจระเข้โชว์ด้วยมือเปล่าให้ทุกท่านได้ชมกันคนเดียวแบบนี้ ท่านผู้ชมครับรู้สึกถูกอกถูกใจประทับอก กล้องเตรียมครับผมวิดีโอพร้อมครับ
อืม
Thank you. เอาละครับจับตามองครับผมงวงครับใส่เข้าไปในปากจระเข้โชว์ให้ชมกันครับผม
โอ้โหตัวมันสูง ดูง่ายเลยไหม
ไหนหมอ อ่าอ๋อสุดท้ายนี้หมอเรามีอะไรจะกล่าวสักเล็กน้อยครับ อ่าขอบคุณครับ อ่าที่มอบมาหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปฟิล์มที่ระลึกกลับบ้านกันไปครับถูกอกถูกใจในความสามารถหมอเราอยากจะมอบรางวัลก็เรียนเชิญกันได้ครับ You like show, you happy show, you like something for the crocodile man หลายๆเก๋เซล